บทดีมากลุ้นหนักมากนักแสดงก็ดีมากจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้ดู สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่ตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าอยากจะดูซีรีส์เกาหลีสักเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นแนวสืบสวนคดีอาชญากรรมอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าพอค้นหาข้อมูลดูเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้นะคะได้รับการแนะนำค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยตัดสินใจดู แล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะกำลังจะมีภาคสองแล้วด้วย อารมณ์ความสนุกความแบบว่าลุ้นเนี่ยจะได้ยังค้างแล้วก็สืบเนื่องไปต่อภาคสองเลย แล้วก็รีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าภาคสองกำลังจะมานะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังสืบคดีกับซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้กันเลย Stranger ซีรีส์เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมือหลายคนเลยนะคะ อาทิเช่นโชซึงอูนะคะ หรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็น่าจะเป็นเรื่อง Life ค่ะ แบดูนานะคะจาก Kingdom ทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองที่รับบทเป็นหมอหญิงนั่นเองนะคะร่วมด้วยอีจุนยอกนะคะ หรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็น่าจะเป็นเรื่องประธานาธิบดี หกสิบ วัน ซึ่ง porlyreview เคยรีวิวไว้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูค่ะ ร่วมด้วยชินเฮซอนนะคะจากเรื่อง thirty but seventeen ซึ่งเป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่พอลลี่ชอบมากแล้วก็รีวิวไว้แล้วด้วย แปะลิงก์ไว้ให้ดูเช่นเดียวกันค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของฮวังชีมกนะคะอัยการหนุ่มไฟแรงผู้ไม่เกรงกลัวอำนาจหรืออิทธิพลใดๆทั้งสิ้นนะคะของสำนักงานอัยการโซลฝั่งตะวันตก เป็นคนนิ่งๆเงียบๆเฉยๆนะคะแต่ว่าทำคดีเนี่ยเก่งมาก เวลาไปทำคดีเนี่ยก็มักจะไปคนเดียวด้วยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีเพื่อนโดยที่ในตอนเด็กๆนั้นนะคะอัยการฮวังของเราเนี่ยเคยได้เข้ารับการผ่าตัด ซึ่งผลข้างเคียงจากการผ่าตัดเนี่ยทำให้อาการฮวังอ่ะมีความบกพร่องนะคะทางด้านอารมณ์นะคะก็เลยดูเป็นคนนิ่งๆเฉยๆนะคะไม่มีความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมเนี่ยกับสถานการณ์ใดๆก็ตามแต่เลย และไอ้ความนิ่งๆเฉยๆมันดูเป็นความแบบคูลๆดูเท่ๆที่ทำให้เราเนี่ยแหละค่ะติดใจและอยากจะตามดูเรื่องนี้ต่อ ซึ่งจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์การตายของพักมูซอง อดีตประธานบริษัทก่อสร้างนะคะที่เคยให้การสนับสนุนทางการเงินให้กับนักการเมืองคนใหญ่คนโตมากมายที่ต่อมาเนี่ยประธานพรรคก็ล้มละลาย ซึ่งการตายของประธานพรรคนะคะดูเหมือนว่าจะเป็นการฆ่าเพื่อปล้นชิงทรัพย์ธรรมดา แต่ว่าบังเอิญในวันนั้นอัยการฮวังอ่ะกำลังจะเดินทางไปที่บ้านประธานพรรคพอดีนะคะทำให้อัยการฮวังเนี่ยไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นการฆ่าเพื่อปล้นชิงทรัพย์ค่ะ เลยทำให้อัยการฮวังเนี่ยตัดสินใจสืบคดีทันที และทำให้ได้พบกับหมวดฮันยอจิน ตำรวจสาวผู้เก่งกาจผู้ไม่เกรงกลัวต่ออำนาจใดๆนะคะ มุ่งมั่นแต่เพียงการสืบคดีเท่านั้น แล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษในการวาดรูปด้วยค่ะ โดยที่ในตอนแรกที่พอหมวดฮันกับอัยการฮวังเจอกันเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยดูไม่ถูกกันเลยนะคะ เพราะว่าอัยการฮังฮวังเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าดูเป็นคนเฉยๆนิ่งๆแล้วก็มุ่งมั่นแต่การสืบคดีนะคะทำให้ดูเหมือนแบบว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ถูกกัน แต่พอแบบว่าจูนกันติดนะ เครื่องเดินนะโอ้โหสองคนนี้ทำงานเข้าขากันดีมากๆสนุกมากอยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะ โดยเฉพาะฉากที่อัยการฮวังนะคะจำลองสถานการณ์สมมุติว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนร้ายนะคะว่าแบบเอ้ยจะทำร้ายเหยื่อยังไงจะแบบว่ามีการมุมมีดมุมแทงอะไรยังไงคือฉากที่เขาจำลองว่าตัวเองเป็นฆาตกรเนี่ยเป็นฉากที่แบบว่าทำให้เราดูแล้วมีความรู้สึกว่าสนุกกับเรื่องนี้เพิ่มขึ้นไปค่ะอยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆค่ะ และจากการตายของประธานพรรคที่ดูเหมือนว่าน่าจะจบลงแค่นั้นเพราะว่าจับผู้ต้องสงสัยได้แล้วนะคะแต่ว่าบังเอิญว่าผู้ต้องสงสัยนั้นได้เขียนจดหมายประท้วงความบริสุทธิ์และส่งให้อัยการฮวังนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยได้ฆ่าตัวตายในคุกนะคะทำให้อัยการฮวังเนี่ยถูกครหาจากสังคมต่อการไขคดีในครั้งนี้นะคะซึ่งคนที่เป็นเจ้าของคดีคืออัยการรุ่นน้องยองอึนซูผู้ซึ่งชวนให้เราสงสัยในท่าทางและประวัติภูมิหลังของรุ่นน้องเป็นอย่างเป็นอย่างมากนะคะต้องตามต่อว่าสรุปแล้วรุ่นน้องจะเป็นคนยังไงกันแน่ค่ะ แต่อัยการฮวังสุดนิ่งของเราก็ไม่หวั่นไหวนะคะพร้อมทั้งสัญญาขอเวลาว่าภายในสองเดือนเนี่ยจะต้องตามสืบคดีนี้และปิดคดีนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ และเพราะจากการสืบคดีนะคะก็ทำให้ได้รู้ว่าผู้อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังของประธานพรรคนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนใหญ่คนโตทั้งสิ้นค่ะทั้งตำรวจอัยการทหารนักธุรกิจคือเราดูไปแล้วก็จะแบบมีปฏิกิริยาแบบเนี้ย ฮะคนนี้ด้วยเหรอคนนู้นด้วยเหรอประมาณนี้ค่ะ รวมถึงอีชางจุนรองอธิบดีอัยการหรือว่าหัวหน้างานของพระเอกของเรานั่นเองที่เป็นทั้งคนเก่งนะคะคนฉลาดแต่ว่าก็ดูเป็นคนแบบว่าเขาเก็บอารมณ์เก่งค่ะดูนิ่งๆเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่บางทีก็ดูเหมือนจะดีแต่บางทีก็ดูเหมือนจะไม่ดีก็ต้องไปตามต่อค่ะว่าสรุปแล้วอีชางจุนจะเป็นคนยังไงกันแน่ แต่ที่แน่ๆรู้ว่าเขาเป็นลูกเขยของรียุนบอมนะคะพ่อตาระดับแชโบลผู้กุมอำนาจของลูกเขยพ่วงด้วยภรรยาสุดสวยที่คำพูดทุกคำเนี่ยฟังดูเหมือนอ่อนหวานนะแต่แบบว่าพาชวนขนลุกพิลึกพิลึกยังไงไม่รู้ค่ะ และการสืบคดีก็สนุกสนานยุ่งยากขึ้นไปอีกเมื่อซอดงแจนะคะอัยการคู่แข่งผู้มีความมุ่งมานะบากบั่นมีความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าในการที่จะไขคดีแต่เหมือนจะพยายามปิดคดีมากกว่านะก็ต้องตามไปดูว่าเขาจะพยายามไขหรือว่าพยายามจะปิดคดีกันแน่คือมีความมาขัดแข้งขัดขาตลอดมีความปลาไหลนะคะมีความแถคือแถไปได้เรื่อยๆจริงๆตัวละครตัวนี้แต่ก็ถือว่าเป็นหมากตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งของเรื่องค่ะ สุดท้ายแล้วใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดนี้ จะมีกี่มือที่ร่วมขบวนการ และจะมีกี่มือที่สูญเสียชีวิตไป จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะคืออะไร จะเป็นเพียงความเห็นแก่ตัวของใครหรือเปล่า ผู้รักษากฎจะเป็นคนทำผิดกฎเองไหม ร่วมลุ้นและตามให้กำลังใจอัยการฮวังและหมวดฮันของเราต่อใน Stranger ค่ะ ความรู้สึกของ porlyreview หลังจากไปชาร์จพลังสืบคดีกับเรื่องนี้นะคะ อันดับแรกเลยคือต้องชมนักแสดงคือทุกคนเล่นดีมาก ตัวที่ร้ายแบบร้ายชัดๆก็เล่นซะเราเกลียดตัวที่ร้ายแบบแฝงๆก็แบบ เออเขาก็เล่นแบบว่าเฮ้ยเนียนดีนะทำให้เราแบบสับสนว่าแบบว่าอ้าวสรุปเขาจะเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีคือนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้คือเล่นดีมากอยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆค่ะ ความลึกลับซับซ้อนของเรื่องนะคะ แล้วก็การที่ค่อยๆสืบคดีและแกะเรื่องราวปมต่างๆ ไปพร้อมกับอัยการฮวังและหมวดฮันเนี่ย ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เนื้อเรื่องเรื่องนี้นะคะ ชวนสนุกแล้วก็ชวนตามมากๆค่ะ ความนิ่งของอัยการฮวังนะคะ ที่เราดูแล้วก็ลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะมีสักตอนไหมที่เขายิ้มหรือว่าเขาแสดงความรู้สึกอื่นๆออกมานะคะ และเมื่อเขาแสดงรอยยิ้มออกมาเพียงแค่แป๊บเดียววิเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ถือว่าเป็นเหมือนแบบ rare item ของเรื่องที่แบบพอยิ้มปุ๊บแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกฟินอะไม่รู้ทำไมทุกคนเป็นเหมือนกันไหมหรือลองไปดูแล้วแวะมาบอกกันหน่อยนะคะว่าการที่อัยการฮวังยิ้มแค่แบบวิเดียวน่ะมันแบบมีความรู้สึกฟินเหมือนเราหรือเปล่า แต่เราฟินมากอยากให้ทุกคนได้ไปรับรู้ถึงอารมณ์ฟินนี้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ช่วยนับหน่อยนะคะว่าอัยการฮวังเนี่ยได้กินข้าวกี่มื้อเพราะว่าจะกินข้าวทีไรมีงานเข้ามีงานงอกตลอดทุกฉากจริงๆค่ะ และจากที่บอกไปในตอนต้นนะคะว่าหมวดฮันเนี่ยมีความสามารถในการวาดรูปนะคะ หมวดฮันจึงมักจะให้ของขวัญอัยการฮวังด้วยการวาดรูปคือให้จนอัยการฮวังถึงกับบอกว่าอย่าให้ของขวัญผมอีกเลย คือมันอาจจะเป็นของขวัญที่ให้แล้วรู้สึกขนลุกหรือว่ายังไง แต่ก็เป็นฉากที่แบบสนุกสนุกชวนฟินนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe ให้กับ porlyreview ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอไปลุ้น สืบคดีต่อก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย